ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนเบอร์แรกของไทยเบอร์สองของโลกแหล่งผลิตพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไก่เขตร้อนมานิจฟาร์มบ้านโป่งราชบุรีนะ <laughs> จะบอกให้
เรื่องดีๆของวงการไก่บ้านเราจะเกิดขึ้น
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านา
จุดกำเนิดใหญ่อยู่ที่จังหวัด
ราชบุรี
ราชบุรี
กำลังทำพิธีขยายโรงเรือนแบบไร้มลพิษเพิ่มขึ้นด้วยเติบโตตามความต้องการของผู้เลี้ยงไก่นี่คือบริษัทสยามบรีสอินโนเวชั่นจำกัดหรือมานิจฟาร์มที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
โปรตีนไก่ไม่ว่าไข่หรือเนื้อเนี่ยยังเป็นโปรตีนหลักเป็นโปรตีนทางเลือกที่ดีที่สุดอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยอาชีพเลี้ยงไก่ของคนไทยยังคงต้องมีต่อไป
เขาเป็นเจ้าเดียวของไทยและเจ้าที่สองของโลกที่เป็นผู้ผลิตพ่อแม่พันธุ์ไก่ไข่และไก่เนื้อให้กับผู้ที่ต้องการเลี้ยงไก่
เราคุมปริมาณการนำเข้าพ่อแม่พันธุ์จำนวนเท่านี้เพื่อคุมปริมาณไข่อย่าให้ล้นผมหาทางเลือกใหม่ๆให้กับเกษตรกรคือพัฒนาพันธุ์ทดแทนการนำเข้า
ซึ่งปัจจุบันเติบโตอย่างต่อเนื่องเพราะยังไม่มีใครผลิตพ่อแม่พันธุ์ไก่เนื้อไก่ไข่ในเขตร้อนขึ้นมา
เราวางแผนช่วยเหลือเกษตรกรในประเทศวางแผนกระจายพันธุ์ไปต่างประเทศทั้งไก่เนื้อไก่ไข่เราเป็นเจ้าเดียวในประเทศไทยที่ทำเรื่องพันธุ์โดยเฉพาะใหญ่ที่สุดในประเทศ
รู้จักกันดีในนาม
มานิดฟาร์ม
มานิจฟาร์ม
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าลดการนำเข้าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไก่จากเขตหนาวประหยัดเงินไหลออกนอกได้ปีละ สองหมื่น ล้านบาทขอรับ
ต่อไปของในจะต้องดีกว่า
ของนอก
ของนอก ราชบุรีเมืองนี้อยู่ที่ภาคกลาง ทั้งโตทั้งใหญ่ทั้งกว้างอยู่ภาคกลางแสนสุขี เกษตรกรรมนำธงปักลงเมืองนี้อุตสาหกรรมเขาก็มากมีเมืองโอ่งจึงดีด้วยลายมังกร
ข่าวดีๆกับพี่คำรณความก้าวหน้าของการเลี้ยงไก่ไทยเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาสยามบรีดอินโนเวชั่นจำกัดบ้านโป่งราชบุรีนะ <laughs> จะบอกให้
เกษตรกรรมนำธงปักลงเมืองนี้อุตสาหกรรมเขาก็มากมีเมืองโอ่งจึงดีด้วยลาย